อริขาคารเปเขาจะาคู่สุเนศดาเสียงตักดีมาย้อนพันดดวนลิงเมตตาคู่อาอสินทำบนสุ่มอันเลยเตรียมบอกมาตีน้อยทำมหาโมนีธรรมะฮึงเมืองแก่เมือเ่อวันเหลือนสามมนเหลื่นหาเมืองมนสิพาคำ้าหกวันสองเหลืน่นสองเหวี่ยงบาดสาเย็ดในดีเขาตั้งดีดีใน ทะเลเขาเป็นในปันนาสมาเสียวหอดูเสกรรมติเขาสาธุสาธุสาธุาธปีธรรมสองห้าบาทหกสิบสี่ว่าเหลือนคาเมืองมูลสิบหาคำดิธรรมลงเมืองเกีย่ธรรมะเมตตาจะบอสินธรรม คัววนจุ่มหนาหาสังวราเขาจะบอย้อนเมตตาถึงลูกศิษย์ตะเบตะบานดำใจทั้งหลายตะกะสัทธาทั้งหลายกูก็ในหูป่องใจด้านอนเขาจะบอมีตัวใจก็ดเด็นชามสาอยู่ลีสงวงวานเหตุการณตราภาวนาเมตตาเป็นอันรีมาเได้ๆว่าวาอันอัยามหันก็หันมาคู่มา จอมสภาวาตราอันว่าอสาเฮาก็ย่าเท่าจําตายมากกวนเยอในเหตุการพุทธศา,าสนามาปียาวข้าหึงถึงวัน,มนเมื่อในเลยเมตตากรุณาจอยกําเทียมเนอโกนสะดวทั้งหลายนโลกากําผาในเป็นล่องลีมีกู้สวยนํานลงลางนกลางโลกาเตยวนอ นังหือก้นสวัสด,ดั้งหลายเตอออกลอดป่วนตุกข้าในะสามสราฮาลายหู้นถึงในะตราเสจสีปาไญยาดาังกระเด็นอมดาธาตุเนกบ้านนั้นเขาเจา้าอันด้าหนังปองเป็นไรนั่นมีเจอเมตตามหากรุณาเยเมตตาใาญนำลงหลางกลางเจอเนคสพพรราเจอรีมีเมตามเมตา ในกุลผีสางสะดวะตั้งหลายอันหาทีสุดในนั่นเยาจังไล่คันที่ใจมาเกี่ยงหาตราเสจาสภาว่าภาวนาอยู่ที่ทมเมืองเกียใิในไรเหตุการตราสุนตเจ้าเก่าอีกดังเลยเตรียมรมว่าตราสอนใจหลายเบืองหลายป้าให้เป็นลองตัางผู้หันในตราเป็นตัางผู้ปิญญา กียังตราหาตังก็ดียนในกว่าน,นั้นย่อม咯เฮาจะเลนภยาวนาเอาสติตัวจมลงถยอยใจเข้าออกอาณาบานาสติอันหมุนคําพร้าเป็นเจา้าพอสอนอ่อนหลีไว้ในมหาสตีพ่านสีปานันเป็นอันดีแม่ต่างต้อนหลีมาไดเด๋ยวโตกกะเ็ดีเจอก็กะาะก็ดีมาเมาดตเมาเจอ กาย,ยันลองตุกงตงงกต๊กข้าเหลืนไม่ขีเนียงเจอเดียวป้นหลอดตังโซก้าตุ๊กข้าเจอเหลิ่นไม่เดียวเหมือนหนังเหมือนคำพระข้อสอนเดียวนออเป็นอันดีอามอโทปนาดได้ยาวลองเที่ยงตราจมอมเนมหาสริปราณศีบา้ากายาเวรนาเซตตาธรรมะในาเป็นนิยาลีตราได้ยาว เอาเขาหา้ปุนตุค่าดดูใจเดียวเนาะพะว่า,าพัลพละไขป้อนออกลอดตุค่าเนืสัมสราลองตุกข่าลงในลองเกิดเท่าเจ็บเป็นตายตั้งเสิยงในเดซึงเฮาอ,อ่นกันเกี่ยงจอมตรามหาสศรสีฐีาันศีปาเฮาภาวนาด,ด้วยดองลง้มถอยจะเข้าออกใน ลีเดีย่อกวนเฮ้ามีล่มถวยใจอยู่กูก็ไมเย,ยาป้อม่มีล่มถอยใจก็เป็นก้อนตาตนั่นเยูเฮามีสติตร้ผู้ห่างผู้โดดพามันอยู่ไหวตาเสยกว่าจุกนั่งนอนเหตุการณ์สังอยู่เป็นหือ้อยู่ก็เฮามีดังคุกใจผู้โดอยู่ตาเสียด่า เฮามิสตีเหยียอ้อนโหทันาหันถึงยุ่งนำคันทาเนื้อสังขาราตราเป็นลู่อยู่กูเข้ายามสังขาราตราขึงบองเป็นลู่เลียรลายไข่เบิงอยู่ดาเสตเตีเอโนเฮาหันถึงเนื้อดินทำตราป่อเปยนมาหันเวรนาเนาื้อโดเป็นลู่จอดกว่าดังโูดังคิงหันเป็นลู่อันนีจ้จ้าเป็นลู่ตุกขะ เปนลนูอนาตาเปลี่ยนอันเป่าลิกพังห้ามเปลี่ยนลายเกิดมาเย้าอยู่ป้อยทาวันายกินเขา้าอยู่ป้อยทาวันายอยู่ไรป้อยทาวันคอยก็เย้นาน้องเธอหันถึงในสปอตราสังหาราตรายุกนามเปลี่ยนลูอ,อยู่กืนกืนดังวันดังคืนอําหลงลืมสติตราอยู่ดาสีในเปลี่ยนเสียดงดังเจ้ายงหอดึง ในปั <ítulo> ่นเตยเนาะจังว่าทํามาตราในเป็นล่องลีออนเอาสะดวาป่นผีป่นตุเข้าเตยเนาะป้อว่าเฮาแกงอยู่จังดราอันลัยยะล่องตุข้าขี่แหนงใจเตยโอ้ผู้มออยู่กินจ้อมสินทําตราลัยยะดังกระเหญในปั่นเตยเนาะอันว่าวันเข้ายามป่นกว่า เสิ่งกว่าไวน้นาเหลือสายนำสิ่มไหลวันเขายามเสียงสุดกว่าจำว่านามรณาคนตายอย่าไปอยู่เปรย์ไซุมเมื่อซุมวันเขาบวองรันกันตันเจ้าตันเจ้าเฮสั่งการลีมีกูโโก้โศอยู่กวนยามขับตามกันกว่าหาดังกระเดียนในป่านด้านอ้กวนอำพูตาดันเอาตุกข่า ในสัมสราสุบยาวกนมีญาณหูเอาตุกขา่าสามสราขาดเขา้าสังขาราตราเป็นลูกป้อมหูอายุสุ่มกะขันเดียวยิ่งนำสังขาราตราเป็นลูป้อเขาหูอายุมีกะขันเดียวนอ้อวันเขายามอัมปุ่นกว่าหลายหลายวันใดในจำมาหลีขิจะเฮีย,ยงเปลีย่ย ล่องการดีมีกู้สูไหวนำนำการตาหน้าศีลาภาวนาสมถะวิปัสนาตราปองหาติเบิงอิงอาโกติเกลีเจ้าเก่าไวเมื่อเขาไปไตายในอย่าไปมีล่องนองตานองขาดเนียงเจสังลาลาตานเฮามีตราเป็นดีเบิงอิงไหวเผมันหาตั้งกัดเ็นในปั่นตตโน เขาจะบอกลามนะ้าภาวนาเขาทำํำให้เป็นอันกะเดียนช้ามสาาดตัวใจเดียวลาเหตุการตราสุนโตการเมตตาก้นสะดวด,ดังหลายมีใจหวมโจมเสือ้อใจเด,ดวาวาแก้่งหาตราจอมสภาวา่าเนื้อเถินทำสัดเมียงนกหนูตาลํมตึงฟัน เห็นในมาอยู่เอาตราจอมเฮาเจ้าเมตตาเลี้ยงลูเขาเหมือนลูกหลานนั่นเจ้าน้อย้นอ,นอ,ยอนสูดดองส่งเมตตาบันเห้อยู่ลีมีตรามีต,ตัวเจาก็เดียนช้มสาเฮาห่หอถึงนิป่ันทาดลีหลงหงห้างสร้างล่องจึนสายาเหมือนหนังความสูดดองพัฒนาสกรมดาานอ နိဗ္ဗာန်ပဇေယောဟောတုสาธุสาธุสาธุမနိမနော